สวัสดีครับ เภสัชประจำบ้าน อี พี สิบสาม เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม และภาษาที่เราใช้คุยกันจะเป็นภาษาง่ายๆที่เราเข้าใจกันได้ง่ายเหมือนคุยกันในร้านยา วันนี้เรามาคุยกันในแง่ของการลืมกินยา ไม่ว่าจะเป็นยาลดความดัน ยาเบาหวานที่เราต้องมีการกินยาอย่างต่อเนื่อง หรือผู้ใหญ่ของเรามีการกินยาอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วมีเหตุสุดวิสัยที่ลืมเอายาไป มาจากต่างจังหวัด ลืมเอายามา หรือออกเดินทางไปต่างจังหวัด ลืมเอายาไป แล้วก็เดินเข้าร้านยาไป เอายังไงดีวะ มันจะคุยอะไรดี เนี่ยก็ลืมเอายามา วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเมื่อเราลืมกินยาที่เรากินแบบต่อเนื่องแบบเนี้ย แล้วฉันจะจัดการยังไงกับปัญหานี้ ฉันจะรู้ชื่อยาได้ยังไง หรือว่าฉันควรจะทำยังไงต่อ หรือถ้าเกิดฉันไม่มียากินเลย ฉันจะตายไหม คลิปนี้เราจะมาคุยในปัญหาแบบนี้กันครับ ก่อนที่เราจะไปคุยในหัวข้อของเคสที่เราเจอ เราจะมาคุย concept กันก่อน concept ในเรื่องของการที่เราลืมกินยาหรือมีเหตุสุดวิสัยอันที่ไม่สามารถจะกินยาได้เนี่ย ให้เข้าใจ สี่ อย่างก่อน โอเค อันแรก หนึ่ง เตือนตัวเองนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้มียาติดตัวมาด้วย เราก็ต้องเตือนว่า เฮ้ย ยาประจำตัวเราไว้วันหลังต้องห้ามลืมแล้วนะ คำแรกสุดเลยคือ เตือนตัวเองอย่าลืมแบบนี้บ่อยๆนะครับ อันที่สอง คือการหายาทดแทน การหายาทดแทนใน concept นี้คือสมมุติว่าเรารู้ว่าแบบเนี่ย ฉันลืมเอายามาแล้ว ยังไงเป็นไปได้ดีที่สุดก็คือการไม่หยุดยา การไม่ลืมกินยา การกินยาต่อเนื่อง ทีนี้ประเด็นคือ อ้าว แล้วเราจะรู้ชื่อยาได้ยังไง concept แรก ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ถ้าเป็นไปได้กินยาเรื้อรังใดๆอยู่จดชื่อยา หรือว่าถ่ายรูปยาเก็บเอาไว้ เวลาเข้าร้านยาเราได้ยื่นให้เลยว่า โอเค ฉันกินยาตัวนี้อยู่ จบนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย กินยาอะไรอยู่ ก็ไม่ได้จดชื่อเอาไว้อะประเด็นคือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากินยาอะไรอยู่ ง่ายคือโทรศัพท์ไปถามคลินิกหรือโรงพยาบาลหรือร้านยาที่เรารู้ว่าเออเนี่ยเราเคยรับจากร้านนี้อยู่นะครับ แล้วเขาได้รับยาลดความดันตัวนี้ ตัวเลขมิลลิกรัม ห้า ตัวเลขมิลลิกรัม สิบ ตัวเลขมิลลิกรัม ยี่สิบห้า ลองคุยกับเขาดู เราอาจจะได้ชื่อยาที่เหมาะสมในการที่จะเอามากินตอนนี้ สาม ในหัวข้อนี้คือการประเมินความเสี่ยงนะครับ ถ้าปกติเรา เราจะไปแค่ไปเที่ยวทะเลไปนอนชิลๆริมหาด ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ extreme อะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดในกรณีที่อาฉันกำลังจะเริ่มไม่ได้กินยาแล้วนะ ความดันสูงเท่าไหร่อยู่พี่ ความดันสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ เอาแล้วไง กำลังจะไปทำอะไรครับ กำลังจะไปปีนเขา กำลังจะไปวิ่งมาราธอน หรือกำลังจะไปทำกิจกรรมแบบที่มัน extreme มากๆ อ่า ถ้าเกิดอย่างนี้ หัวข้อนี้คือการเราจะต้องประเมินความเสี่ยงว่าสิ่งที่คนไข้กำลังจะไปทำสภาพคนไข้เนี่ย มันควรจะไปทำไหมกับการที่มันจะขาดยา นี่คือหัวข้อที่เราจะต้องคิดอยู่ในหัวว่าแบบก็ลืมกินยา ถ้าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าความดันไม่ได้สูง หรือว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะไปทำไม่ได้เป็นกิจกรรมที่มันโหดร้ายเกินไปนัก ก็อาจจะพอไหวอยู่ แต่ถ้าเกิดกิจกรรมมันโหดร้ายเกินไป มันก็ควรจะเลี่ยงเนาะ และอันสุดท้ายก็คือเมื่อเสร็จกิจกรรมต่างๆแล้ว เมื่อเรากลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมปกติของเราแล้ว ก็ต้องไม่ลืมกินยา กลับไปกินยาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยากจะงดการกินยาหรือการลดขนาดใดๆ ควรจะปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนที่จะปรับเปลี่ยนยา โอเค คุยกันในร้านยา ตอนนี้เคสที่เกิดขึ้นจริง คือคนไข้เดินเข้ามาบอกว่าลืมเอายามา กำลังจะไปทะเลเนี่ย กำลังออกจากบ้านไปละ แล้วกำลังจะไปทะเล แต่ว่าลืมเอายามา สิ่งแรกที่เราต้องคิดคือ หนึ่ง โอเค คนไข้เคยกินยาอะไรอยู่ครับ ในเคสนี้คนไข้จำยาไม่ได้นะ คนไข้ไม่รู้ว่า เอ้ย กำลังกินอะไรอยู่ โรงพยาบาล ก็ลองติดต่อโรงพยาบาลหรือคลินิกดูไหม จำไม่ได้แล้ว ซื้อยาจากร้านยาทั่วไป ชื่อยาไม่คุ้นตายเลย โอเค แต่ก็ถามคนไข้ครับ พี่ ตอนนี้ที่กำลังกินยาลดความดันอยู่เนี่ย เอ่อ ความดันคุมอยู่ไหม ประมาณเท่าไหร่ คนไข้ตอบว่า ก็ก่อนที่จะกินยา ความดันสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่า กินยามาแล้วเหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในเคสนี้ก็เลยบอกว่าพี่ในกรณีแบบเนี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่ โอเค แต่พอกินยาลงมา มันลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ การขาดยาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน จะไปแค่พักผ่อนริมทะเลเฉยๆ ก็เลยบอกว่าพี่ ถ้ากรณีแบบนี้อาจจะพิจารณาว่าในเมื่อเราหายาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเน้นการพักผ่อนแล้วก็ระวังตัวแล้วกันว่าอย่าทำกิจกรรมใดๆที่มันหักโหมเกินไปนัก การขาดยาอยู่ช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง วันยังพออยู่ในวิสัยที่พอรับได้นะครับ เพราะความดันคนไข้ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเกิดความดันคนไข้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กินยาอยู่ก็อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ เราอาจจะต้องคุยกับคนไข้นิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้หายานะ แต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ระวังในเรื่องของการออกกำลังกายหนักๆ ระวังเรื่องอาหาร ระวังเรื่องของบางทีการปวดหัวอะไรบ้างนะครับ ก็เราจะได้ปรับการดูแลคนไข้ให้เหมาะสมในเฉพาะราย แล้วคนไข้เองก็จะได้ไม่กังวลมากนักว่าตายแล้วลืมกินยาสองวันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เคสอย่างนี้ไม่เป็นอะไร แต่ in case ถ้าสมมุติว่าคนไข้ปกติความดันอยู่เท่าไหร่อ่ะ กินยาความดันไม่ได้กินยาหนึ่งร้อยแปดสิบเงี้ย กินยาลงมาแล้วเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ และกินยาสักสามตัว แล้วลงมาเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ สูงนะ แล้วถ้าบอกว่าเนี่ยลืมกินยาทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย คำตอบคือถ้าหายากินได้ หรือกลับไปเอายาที่บ้านได้ก่อนก็จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่ากลับไปเอายากินที่บ้านไม่ได้ แล้วซีเรียสมากก็ควรจะต้องโทรปรึกษากับคุณหมอนิดนึงนะครับว่า มีชื่อยาไหม เป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ มันจะปลอดภัยกว่า ด้วยความเป็นห่วง ขอบคุณครับ